สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวเรื่องการขายของนะ จะมาบอกเรื่องว่าเออจะมีของล็อตใหม่เข้านะ ก็คือว่าของเก่ามันก็เหลือเยอะอยู่ก็เลยจะมาบอกก็มาเซลล์ของเก่านะ แต่ก็ไม่มีตำหนินะ อันแรกก็อันนี้นะ อันนี้จากสองร้อยสิบบาทตอนนี้ขายแค่อืมสองร้อยบาทเท่านั้นนะ นะคะ ต่อไปนี้นะ ตอนแรกขายสองร้อยบาทตอนนี้เหลือร้อยแปดสิบแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะเป็นมาการองเหลืออันเดียวนะ มาการองเหลือเดียวนะคะ นี่นะ นี่นะคะตอนแรกขายหนึ่งร้อยสิบบาท ตอนนี้ขายแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากเลยนะคะเห็นของจริงก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ใหญ่หมดแล้วเนี่ย ต่อไปนี่นะเป็นเต่านะคะ เต่าที่เหลือเดียวแล้ว ไม่มีตำหนินะ คือว่าช่วงนี้เรียนหนักด้วยแหละนะ ก็เลยแบบว่าใครจะซื้อสั่งของมาคือแบบว่าเราก็ไม่ได้ขายใช่ไหมล่ะแล้วคือเรียนคนนี้เขาบอกว่างั้นไม่เป็นไรหนูไปดูร้านอื่นอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปมาดูอันอ่าไซส์กลางกันนะ ชึบ อันแรกก็จะเป็นนี่เลย นี่นะไซส์กลางนะตอนแรกขายหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ขายแค่เก้าสิบบาทนะ ต่อไปนี่นะ นี่นะคะ อันนี้ขายเก้าสิบอันนี้ขายตอนแรกขายห้าสิบบาทตอนนี้ขายแค่สี่สิบบาทเท่านั้น นี่นะคะสี่สิบบาทเหมือนกัน อันนี้สวยมากเลยเป็นมิกกี้เมาส์ เห็นปะ อืม แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะ อันนี้คือเก้าสิบอันนี้สี่สิบ สี่สิบแล้วก็สี่สิบเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ นะ แต่ตอนแรกขายละสี่สิบตอนนี้ขายแค่สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ซื้อกันเยอะๆนะ อันนี้นะคะเป็นอ่า มีแต่คนต้องการนะ เดี๋ยวเรามารีวิวอันเล็กก่อนก่อนเนาะสักครู่ เก็บก่อน ชึบ อันเล็กก็จะมีนี่เลยเป็นละบานนะเดี๋ยวก็กดให้ดูอันนี้ขายอันละยี่สิบห้าบาทนะ ยี่สิบห้าหมดเลยนะ มันเป็นอันเล็กนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ นี่นะ อืม อันนี้เราขายอันละสามสิบบาทเท่านั้น ไม่สโลนะ แต่ว่ามีไม่มีตำหนิพูดผิด <laughs> ไม่มีตำหนินะ เนี่ย อันนี้ก็ไม่มีตำหนิ อันนี้ก็ไม่มีตำหนิเหมือนกัน นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นนี่ แล้วสุดท้ายแล้วว่าเสียดายมากเลย นี่นะ อันละยี่สิบบาทเหมือนเดิม นะคะ เราคงลดไม่ได้แล้วอะเพราะว่ามันก็น่ารักอยู่นะ ต่อไปก็นี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกันนะ ลดแล้วนะนะคะ นี่ก็ยี่สิบบาทเป็นเรามีขนมีขนตานะ อันนี้ก็เดียวกันนะคะสโลก็เหมือนเหมือนกันเลย ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ เราว่าจะไม่ขายแล้วแหละ เอ้ย หรือว่าไม่ขายดีกว่าเนาะไม่ขายก็ได้ แต่ถ้าใครสนใจก็บอกเลยนะ คือเราเซลล์มากๆเลยนะเนี่ย ต่อไปนี่นะคะ นี่นะ ปังมีน่ารักมากนะคะ นะคะ ตอนแรกขายหกสิบบาท ตอนนี้ขายแค่ห้าสิบบาทเท่านั้น โอ้ย น่ารักมาก ใครซื้อไปนี่ไม่เสียใจ อืม ไม่เสียใจเลยนะคะ โชคดีมากๆเลย อ้าว สุดท้ายเป็นไฮไลท์นะคะ นี่เลย อืม เป็นโดนัทของคล้ายๆของเบโดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะ แต่ว่าเรามีอ่ะประมาณห้าหกสีใช่ไหม แต่เราขายไปแล้วเหลือแค่สีสีสีชมพูนะ อันนี้ขายอันละสามสิบห้าบาทนะคะ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูของทั้งหมดนะคะ แป๊บนึงนะ นี่นะคะก็ไม่ นะคะ ถ้าใครซื้อทั้งหมดนี่นะคะ ทั้งหมดนี่เลยนะที่เห็นเห็นกันอยู่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือจะมีของแถมให้นะคะ เป็นสกุชชี่ตัวใหม่เลยนะคะ นะคะ แต่ไม่บอกว่าว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จะส่งฟรีให้ด้วยนะคะ จะส่งแบบ อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะคะ ถ้าใครซื้อหมดนี้นะคะ ด่วนนะคะค่ะ ด่วนนะคะ หลังจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้ว เราก็จะกลับเป็นราคาเดิมนะคะ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะนะ อุดหนุนเราหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย อุดหนุนเราหน่อยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ อี สองห้าสี่ห้า ค่ะ บ๊ายบาย